ทุกนาทีที่เธออยู่กับเขาอยู่กับเขา
หมดหน้าที่ของแกแล้ว
จ้า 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 เป็นไงอะจ้า จ้า จ้า จ้า
ได้แล้วครับได้แล้วครับแฟ้มคดีที่ผู้กองให้หาผมได้มาแล้วครับผมได้มาแล้วครับ ได้แล้วได้แล้วได้กันแล้ว
ดาบมันไม่ใช่อย่างที่ดาบคิดนะ
เอ้ยอุ้ยผมไม่เห็นเลยผมไม่เห็นอะไรเลยครับไม่รู้ผมวางแฟ้มไว้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมไปก่อนนะพี่นะพี่อะ
จ้า จ้า
พี่ภูมิไหนบอกจะนอนข้างนอกไงคะ
ไหวหรือเปล่าจ้าลุกขึ้นมาก่อน ไหวไหมเนี่ย
อ่ะ ทำไมจาลงมาอยู่ข้างล่างอะคะ เอ๊ะ เมื่อกี้ อ๋อ
คุณหนู ทำไมฉันต้องแพ้อำนาจของพุทธคุณด้วย ฉันไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก ฉันต้องหาทางเอาชนะให้ได้ ทุกคนต้องชดใช้
นี่มานี่เร็ว
ไอ้จ้า
เนี่ย จานั่งอยู่ตรงนี้อ่ะตั้งใจว่าจะทาครีมแล้วก็นอนแต่รู้ตัวอีกทีอ่ะจาก็ออกไปอยู่ข้างนอกกับพี่ภูมิอ่ะ
จ้าพี่ว่าจาเนี่ยทำงานเยอะจนเกินไปแล้วนะก็เลยเบลอไปหมดแล้วเนี่ยตอนกลางวันก็ตาฝาดไปทีนึงแล้วพี่ว่าจารีบไปนอนเถอะ
อันนี้จาจริงจังเลยนะจาซีเรียส พี่ว่า มันไม่แปลกหรอที่คนเราจะทำอะไรไปโดยไม่รู้ตัวเลยอ่ะ
ไหนจาลองเล่าให้พี่ฟังสิว่าไอ้ที่จาว่าแปลกมันคืออะไร
จามั่นใจมากๆว่าจานั่งอยู่ตรงนี้จาไม่ได้ออกจากห้องไปไหน แต่พอจารู้ตัว จาก็ออกไปอยู่ข้างนอกกับพี่อ่ะ
ฉันมาที่นี่เพราะว่าฉันตั้งใจจะเอาเสื้อแจ็คเก็ตกับรองเท้ามาคืนให้ผู้กองที่โรงพัก แต่อยู่ๆฉันก็มาที่บ้านผู้กองได้ยังไง อันนี้ฉันจำไม่ได้จริงๆ
แล้วก่อนที่จาจะวูบไปไม่รู้สึกตัวเนี่ย จาจำได้ไหมว่าจาพูดอะไรกับพี่แล้วทำอะไรกับพี่บ้าง
จาไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
เดี๋ยวนะจาแล้ว ก่อนหน้านี้เนี่ยจารู้สึกไหมว่ามีใครอยู่ในห้องด้วยหรือเปล่า
ไม่นะ พี่ถามทำไมอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอกจาพี่ว่าจาก็คงทำงานเยอะจนเกินไปอะจนเบลอไปหมดแล้วเนี่ย พี่ว่าจารีบไปนอนเถอะนะพักผ่อนเยอะๆทำใจให้สบาย จะได้หลับลึกๆนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยพี่ขับรถพาไปส่งที่กรุงเทพ
พูดจริงนะ
จริงสิ ไปนอนได้แล้วนะ
เย้ thank you Good night ค่ะ
Good night
ฉันจำไม่ได้จริงๆว่า ฉันออกไปจากบ้านตอนไหน แล้วฉันไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง ฉันรู้สึกว่า เหมือนมีใครอยู่ในห้องด้วย แต่ก็ไม่มีนะคะเพราะว่าถ้ามีฉันก็ต้องเห็น
จารู้สึกไหมว่ามีใครอยู่ในห้องด้วยหรือเปล่า
ไม่นะ พี่ถามทำไมอะ
อาการของจาคล้ายกับคุณพลอยลุงมาก คือทำอะไรลงไปโดยที่ไม่รู้สึกตัว แต่แตกต่างกันตรงที่ก่อนที่จะไม่รู้สึกตัว คุณพลอยลุงรู้สึกว่าเหมือนมีใครอยู่ด้วย แต่ว่าจาไม่ได้รู้สึก มันคืออะไรกันแน่
เชิญค่ะ
คุณอยู่คนเดียวเหรอครับ
ค่ะ พอดีแม่ลงไปซื้อของข้างล่างนะคะแล้วก็หมอกับพยาบาลเพิ่งจะออกไป ผู้กองจะมาสอบปากคำฉันเรื่องอุบัติเหตุใช่ไหมคะ
แล้ว วันนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ หรือว่า มีใครเดินตัดหน้ารถคุณอีก
ฉันเห็นผู้หญิงคนนั้นอีกแล้วค่ะ แต่ เธอไม่ใช่คนแน่ๆ
ไม่เป็นไรนะครับ ถ้ามันน่ากลัวมากเนี่ย ก็อย่าเพิ่งไปนึกถึงมัน
มาสอบปากคำแต่เช้าเลยนะคะผู้กอง จะรีบปิดคดีเหรอคะ ไม่รอให้ยายพลอยออกจากโรงพยาบาลก่อนนะคะ ฉันต้องการให้ลูกสาวฉันพักผ่อนมากๆไม่อยากให้ใครมารบกวน
แม่คะ
ได้ครับ ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวก่อนนะครับ ถ้าเกิดคุณพลอยรุ้งสะดวกเมื่อไหร่เนี่ยรบกวนไปให้ปากคำที่โรงพักด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมมาเยี่ยมหนูพลอยรุ้งนะครับ เอาดอกไม้มาให้ ขอให้หนูพลอยรุ้ง หายเร็วๆนะครับ
จริงๆไม่ต้องลำบากมาก็ได้นะคะ พลอยไม่ได้เป็นอะไรเดี๋ยวก็ออกจากโรงพยาบาลแล้วค่ะ
ไม่รอให้หมอมาตรวจก่อนเหรอ
หมอมาตรวจแล้วค่ะ บอกว่าพลอยออกจากโรงพยาบาลได้
มาตรวจตอนไหน
ก็ตอนที่แม่บอกว่าจะลงไปซื้อของข้างล่างไงคะ อ๋อแล้วก็ เลยบังเอิญไปเจอคุณมงคลข้างล่างเลยขึ้นมาพร้อมกัน
ผู้กองภูมินเขาเพิ่งย้ายมาใหม่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ ทำไมเหรอคะ
ก็แม่เห็นว่าดูเขาเป็นห่วงแกมากเกินไปหน่อย แม่รู้นะว่าเมื่อเช้าเนี่ยเขาไม่ได้มาสอบปากคำแก แค่เรื่องรถเกิดอุบัติเหตุไม่เห็นต้องรีบร้อน ไม่ใช่คดีสำคัญอะไรซะหน่อย
แม่คิดแบบนี้นี่เอง ถึงได้เสียมารยาทกับผู้กองเขาอะ
ฉันยอมเสียมารยาท ดีกว่าให้ลูกฉันเสียรู้ใคร ผู้กองภูมินเขาทั้งหล่อมียศมีตำแหน่งแกคิดเหรอว่าเขาจะโสด
ตอนผู้ชายแบบไหนล่ะคะที่จะโสด อย่างคุณมงคลหรือเปล่าคะ
ยายพลอย แม่เป็นห่วงแกนะแม่ถึงเตือน
พลอยก็เป็นห่วงแม่ค่ะ คุณมงคลเขาก็ถือว่าหน้าตาดีถึงจะไม่ได้มียศมีตำแหน่ง แต่เขาก็มีเงินแล้วก็รวยมากด้วย แม่คิดเหรอคะว่าเขาจะโสด
แกไม่ต้องมาย้อนแม่เลยนะยายพลอย แม่ติดต่อคุณมงคลก็แค่เรื่องเหมือง ก็เพราะว่าความดื้อของแกนี่ไงถ้ายอมขายไปตั้งแต่แรก ก็ไม่ต้องมาเจอเรื่องผีบ้าผีบอเลยที่มันปวดหัว คุณย่าเองก็เครียดจะแย่อยู่แล้ว ถ้าคุณมงคลเขาไม่ซื้อแล้วใครจะซื้อ แกก็ควรจะญาติดีกับเขาหน่อยไม่ใช่มาเสียมารยาทกับเขาแบบนี้ เขารู้นะว่าแกไม่ชอบเขาอะ